สนับสนุนโดยก๊าซหุงต้มปตท.คุณภาพเต็มทุกถังพลังที่เป็นหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเชฟเบนก็จะพามารู้จักกับเนื้อสันนอกนั่นเอง และก็เมนูในวันนี้นะคะ ที่เชฟเบนนะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร ไม่รู้เชฟวิชิตไปไหนนะคะ
ปล่อยให้ยืนดูแป๊บเดียวแหมทำตัวเป็นเชฟเลยนะประจำรายการเลย
แน่นอนค่ะเชฟ
ไหนๆยืนเป็นเชฟอยู่แล้วเราก็อธิบายเนื้อหน่อยว่าเนื้ออะไร
เนื้อสันนอกค่ะ
มาจากไหน
มาจากตลาด
อยู่ตรงไหนของเรา
อยู่ตรงไหนของเรา
ถ้าเทียบเรา
อยู่ตรงนี้ของเราซ้ายมือ
<laughs> ซ้ายมืออยู่บนจานเยี่ยมยอดแสดงว่าไม่ได้ดูเมื่อช่วงที่แล้ว
ค่ะ
อธิบายไปแล้วให้ท่านผู้ชมได้รู้ไปแล้วว่า
โหอุตส่าห์ทำตัวเป็นเชฟ
สันนอก สันนอกอยู่ไหนสันในอยู่ไหน
ค่ะ ค่ะ
สันนอกเนี่ยหันหลังปุ๊บมันจะวางอยู่ยังไงบอกเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ
แต่ว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะเนี่ยที่4แล้วอะ
เชฟไม่คิดถึงหนูเหรอ
มาอีกสัก3งวดไหม
Yes
น่าเห็นไหมเปลี่
นะนะนะ เห็นไหมเห็นไหม
ยนตั้งแต่รอบ2แล้วนะยังเขาเปลี่ยนทั้งรอบ4เลย
<laughs>
<laughs> โอเค
เมนูวันนี้อะไรคะเชฟ
เนื้อย่างข้าวคั่ว
เนื้อย่างข้าวคั่ว
ใช่เนื้อย่างข้าวคั่วช่วงที่แล้วเนี่ยผมอธิบายให้ท่านผู้ชมดูว่าเนื้อสันนอกเป็นเนื้อสันนอกของเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เป็นเนื้อสันนอกที่มาจากเมืองนอก
อ๋อเหรอคะ
นะครับ เราก็ต้องมาแต่งตรงนี้ก่อน
ทำไมต้องแต่งออกคะ
เพราะมันเหนียวครับ
อ๋อตรงนี้มันเหนียว
แต่งแล้ว จริงๆต้องอยู่ด้วยกันนะแต่นี่ถ้าแต่งต้องแยก เนี่ยเห็นไหมแต่ง
ค่ะ
ให้เขา เพราะว่าไอ้ช่วงนี้เป็นเอ็นแข็ง
ค่ะ
เอ็นแข็งจะมีช่วงเนี้ยช่วงกลางเส้นเนี่ยเราก็จะต้องแต่งออก
อืม
แต่งแบบเนี้ย
อืม
ก็เยื่อเอ็นให้ตึงๆ
อันนี้คือเอ็นเหรอคะเชฟ
ใช่
ไม่ใช่มันใช่ไหมคะ
ข้างบนมัน
อ๋อข้างบนมัน
แต่ข้างล่างเนี่ยเป็นเอ็นจะเหนียวพวกืนี้ก็จะแต่งหมด
อ ม
แต่ถ้าเรามองจากตรงนี้เราจะเห็นมันเขาเริ่มจะหมดตรงนี้บางแล้วใช่ไหมเปลี่ยนมีดหน่อยเราอยากจะได้
เอ็น ค่ะ ทำไมคะ
มีดอันนี้มันหน้าสั้นไป
เล็กไป อย่าบอกว่าใช้แค่นี้
แค่นี้
เอิ่ม คือ
เพื่อการเรียนรู้ไง
ยื นแต่งตั้งนาน ใช้แค่นี้
อ่ะ
ค่ะ
ซอยเลยทั้งหมด
ยังไงเชฟ
แอบบนแอบบน
ไม่ใช่ ให้ซอยอย่างไร
ซอยใช่ไหม
ค่ะ อือหือเล็กขนาดนี้
ครับอ่ะ เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้
แค่นี้เหรอ
เอา นี่
ทีละอย่าง
เอา
ไม่กดดันนะ
<laughs> เราก็จะมีน้ำปลา2ช้อน
พอเสร็จ
ยังไหมเอาอีกหน่อยสิสองต้นให้ผอมกว่านั้นก็ได้นี่อ้วนไป ให้ผอมกว่านั้นหน่อย
คือ
นิ้วไม่เอานิ้วไม่เอาใจเย็นนะ เสียวมันลงนิ้วมันหมดเลยนะ
หั่นมะนาวง่ายๆเชฟก็
เอา เป็นงั้นไปผมบีบมะนาวใส่ผสมประมาณ2ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อม เรียบร้อย ใช้ได้ต้นหอมเหมือนกัน จะเอาหอมแดงหรือต้นหอมผมช่วยอย่างหนึ่ง
ต้นหอม
โอเคชัดเจน ชัดเจน
เล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ เรียบร้อย นี่ทำท่าเร็วนะแต่มันเนี่ย โอเคอันนี้ไว้ก่อน อ่ะมาดูย่างเนื้อดีกว่า
ค่ะ
ผมก็เอาน้ำมันลงนิดนึง
ทำไมต้องเอาน้ำมันใส่ลงไปล่ะคะ
ให้เขาไม่ติดมากไงนะครับไม่ร่อนมาก น้ำปรุงรสที่เมื่อกี้เราปรุงน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำเชื่อม แล้วส่วนที่เหลือเราเป็นน้ำจิ้ม
ค่ะ
ทฤษฎีเดียวกันกับเราอาทิตย์ที่เราทำ หูห่อปลาทูน่า
หมูห่อปลา
ซึ่งเอาน้ำยำเราไปผัดกับน้ำมันมันจะได้หอมอันนี้ก็เหมือนกันเอาน้ำมันผสมน้ำยำเดี๋ยวเราจะพรมเนื้อแล้วก็ย่างไปเรื่อย
อืมอ๋อแล้วทาไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะเชฟ
ๆใช่ ต้องให้เนื้อเขาเริ่มสุกเรียบร้อยเพราะยิ่งพอเราทาไปเนี่ยมันจะขึ้นสี
อืม
เพราะน้ำตาลในน้ำเชื่อมเป็นน้ำตาลถูกไหมเวลามันโดนความร้อนมันจะเป็นคาราเมลแล้วจะเป็นสี
ค่ะ
เนื้อก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำ
สีก็จะเป็นสีน้ำตาลไหม
ใช่
ทำไมต้องพลิกเป็นอย่างนี้ล่ะคะเชฟ อ๋อให้มันเป็นรูปร่างนั่นอย่างนี้อืม
มันเป็นตาราง ใช่ แต่ว่าในทฤษฎีฝรั่งคือถ้าหนาขนาดนี้ประมาณ1เซนเนี่ย ถ้าเป็นมีเดียมก็จะอยู่ที่ไม่เกิน8นาที
8 นาที
7-8 นาทีก็เป็นมีเดียม
ค่ะ อ๋อ
เรา ผมกลับนะ ตอนนี้เรากำลังทำสีแล้ว ข้าวคั่ว ใช่
พลิกอีกหนึ่งรอบเหรอ
ใช่
อู้
เรียบร้อย เราย่างเนื้อเรารอไว้แล้ว
ค่ะ
ทีนี้มาดูน้ำจิ้มของเราก็คือ
เชฟค่ะคุณผู้ชมทางบ้านคงไม่มีอย่างนี้แน่นอนจะทำสุกให้ได้ให้ยังไงอะคะ
ถามมา ก็ทอดก็ได้หรือตั้งเตาย่างเตาถ่าน
ทอดนี่ต้องใช้น้ำมันหรือเปล่าคะ
นิดหน่อยบางๆ
นิดเดียว
ครับบางๆ
ถ้าอยากให้ได้ตารางเนี่ยต้องเตาถ่านแน่นอน
ใช่ เราก็ใส่น้ำจิ้มลงไป
ห้า นี่แหละค่ะทีเด็ดของเรา
เอาละ เราก็มาดูเนื้อเรา ใบบัวเคียงเลยของแนม โรยข้าวคั่วหน่อย
โรย
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเนื้อย่างข้าวคั่วแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วของเราถ้ามีข้าวเหนียวเสิร์ฟไปด้วย อร่อย นี่แหละครับเดี๋ยวต้องให้แขกรับเชิญชิมครับ เสร็จแล้วก็ถึงเวลาชิมแล้ว
มันเป็นเมนูที่แบบบ้านๆมากแต่รู้สึกว่าแบบ
เนี่ยแหละ <laughs> ดูดีนะ
ดูดีแล้วก็รสชาติอร่อย
อร่อยนะ แล้วน้ำจิ้มนะ
ไม่ต้องอะไรมากมายเลยใช่ค่ะเชฟ
น้ำจิ้มมันถึงรสถึงชาติเลยถามก่อน1 เดือนเต็มๆแล้วเนี่ย เป็นยังไงน้องเบนซ์อยู่ในครัวกับผมเนี่ย
มีความสุขได้ความรู้สนุกสนานแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทานเนื้อได้ มันอยู่ที่ฝีมือจริงๆ
ใช่อยู่ด้วยความสะอาดด้วยถ้าเราสกปรกเลอะเทอะเต็มหมดมันก็คาวเนื้อคาวเลือดเต็มไปหมดเอาละครับท่านผู้ชมครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆเทคนิคที่ทำให้ท่านผู้ชมเพิ่มทักษะในการปรุงอาหารเนี่ยท่านผู้ชมต้องติดตามชมยอดเชฟไทยนะครับแล้วก็นี่แหละครับแขกรับเชิญของเราก็จะมีเวียนมาเป็นตัวแทนท่านผู้ชมมาปรุงอาหารร่วมกับผม
ค่ะ อืมค่ะ แล้วก็มาเป็นผู้โชคดีแทนท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชมไม่ได้ชิม
ทุกเดือน <laughs> อันนี้สำคัญ
เชฟค่ะวันนี้เบนก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ยินดียินดีครับ
ที่มาสอน 4เมนู
ยินดีครับ ครับ
ค่ะแล้วก็
ทั้งเดือนเนี่ยที่อยู่กับเราก็ขอบคุณด้วย
ใช่แล้วก็เคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดดีๆให้กลับเอาไปทำให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องแล้วก็แฟนทาน
อย่าลืมนะจะได้มีความสุขกันทั้งทุกคนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับพบกับยอดเชฟไทย
<laughs> ค่ะ
4:30 นทุกวันพฤหัสบดีทางช่อง 5 นะครับแล้วก็วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ผมมารอแขกรับเชิญของเราประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นแขกสาวสวยเลยครับท่านผู้ชมเขาอยากจะไปปรุงอาหารในครัวกันท่านผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่ครับ